จริงๆพื้นที่ตรงนี้อยู่ในประเทศไทย แต่มันยังมีเส้นที่แบ่งยังไม่ชัดเจนนะครับ ก็ยังเป็นเรื่องค้างคาอยู่ แต่ว่าเราก็เปิดให้ทางฝ่ายกัมพูชาประชาชนเขาเนี่ยขึ้นไปสักการะอะไรต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวัดปกติธรรมดา แต่นี้การขึ้นไปร้องเพลงหรือแสดงเชิงสัญลักษณ์เงี้ย เราไม่สบายใจ เพราะนั้นทางผบ.ที่เกี่ยวข้องได้ทำเรื่องประท้วงไปแล้วนะครับภาค2นะครับได้ทำเรื่องประท้วงไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าเดี๋ยว ตอนนี้รัฐมนตรีต่างประเทศอยู่ที่ปักกิ่ง ไปส่งพระเขี้ยวแก้ว แล้วก็เดี๋ยวจะโทรคุย ถ้าเกิดต้องดำเนินการต่อทางการทูตด้วยก็จะทำการ สิ่งที่สำคัญก็คือเราไม่ได้คิดว่ามีอะไรที่ขัดแย้งกันนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายทั้งระดับ ประเทศทั้งระดับ ผู้ปฏิบัติงานก็ไปมาหาสู่กันดีไม่มีอะไร ซึ่งอันนี้มันก็เป็นอาจจะเป็นประชาชนทหารบางส่วนที่ขึ้นไปเที่ยว แล้วก็ไปร้องเพลง ซึ่งเราไม่สบายใจว่ามันเป็นสัญลักษณ์ เดี๋ยวมันจะเหมือนเรื่องเดิม เพราะนั้นเราก็แสดงจุดยืนที่ประท้วงให้เห็นว่ามันยังมีสองจุดที่ยังไม่ได้สามารถเอามาอ้างอิงได้
นอกจากประท้วงอะค่ะ ต่อไปเนี้ยคือยังเปิดให้เที่ยวอยู่จำเป็นจะต้องให้เจ้าหน้าที่ไทยมีการทำความเข้าใจเพิ่มเติมไหมคะว่าเวลาเขาไปเที่ยวแล้ว ไม่อยากให้มันมีปัญหา
แล้วเราก็ทำความเข้าใจอยู่บ้างแล้ว แต่ว่า แบบนักท่องเที่ยวใช่ไหมบางทีไปห้ามยืนตรงนี้ห้ามถ่ายรูปก็จะถ่ายรูปอะไรเงี้ย แต่ว่าเราเท่าทันก็สามารถที่จะทำไว้เป็นการป้องกันไอ้ความขัดแย้งไม่ได้มีอะไร ก็เหมือนกันภรรยาผู้ใหญ่ภรรยารัฐมนตรีภรรยาประชาชนเหมือนกันนะอยากจะถ่ายรูปอยากจะร้องเพลงก็เอาทั้งนั้นนะก็ถือว่าเราไม่อยากให้เป็นประเด็นที่มันตั้งก่อให้เกิดความขัดแย้งสงบสุขไว้ดีกว่า เราก็ทำสัญลักษณ์ของเราคือเราประท้วงว่าเราก็มี ตรงนี้ไม่ควรจะทำแบบนั้น ก็ถือว่าเจ้ากันไป ก็ทุกคนก็ต่างแสดงบทบาทของตัวเอง